ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรอทางด้านของเกม One Punch Man World เปิดในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ครับ แล้วยังไม่รู้ว่าจะเล่นตัวละครตัวไหนดี ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายเติม สายฟรี หรือว่าสายเติมน้อยก็ตามนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของตัวละครที่เข้าแก๊ปกับเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดแล้วด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวนี้ไปตั้งแต่ตอนต้นเกมเนี่ยสามารถผ่านคอนเทนต์ไปได้เยอะเลยแหละครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ก่อนมาชมคลิปนะฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ One Punch Man World กับทางร้าน Easycard อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ ไปเริ่มกันที่ตัวละครที่สายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยเนี่ยควรที่จะเลือกหามามากที่สุดนะครับคือต้องบอกก่อนว่าตัวละคร สี่ ตัวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกเล่นตัวไหนตัวหนึ่งได้นะครับผม อย่างเช่นแบบมันมี สี่ ตัวให้เราเข้าด่านไปเล่นใช่ไหมเป็นการ combo ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวละครนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเกนชินไม่เหมือนพวกเกมทั่วไปนะที่มันสามารถสลับตัวอื่นเอามาใช้งานได้ตามสถานการณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงด่านไปปุ๊บเนี่ยตัวละครที่เราใช้เป็นตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครต้นแบบของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะไม่สามารถขยับตัวไหนมาเล่นได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวละครตัวแรกที่เราควรเลือกเนี่ยควรเป็นสาย damage หนักๆไปเลยนะตัวนั้นเนี่ยที่ผมแนะนำสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยก่อนนะครับก็คือตัวละครอย่างไซตามะชุดนอนกับอีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านของโซนิกความเร็วเสียงนะครับผมว่าสองตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดแล้วเท่าที่จะเล่นได้นะครับอย่างถ้าเป็นตัวไซตามะชุดนอนเนี่ยความสามารถมันก็จะเด่นในเรื่องของการโจมตีแล้วก็มีสวนกลับด้วยนะครับประเด็นคือการโจมตีเนี่ยมันจะเป็นการ dash แล้วก็เข้าไปต่อย dash แล้วก็เข้าไปต่อยอะไรประมาณนี้ครับคือไม่ได้เล่นเรื่องของลูกสูตรหรือว่าเล่นพวกแบบการ combo จ๋าๆขนาดนั้นนะครับผมคือแค่ต่อยอย่างเดียวแล้วการต่อยการ combo เนี่ยมีแค่ skill หนึ่งกับ skill สองส่วน ulti เนี่ยก็รอให้เลือดร้อนเนี่ยของตัวไซตามะชุดนอนเนี่ยมันเต็มหลอดก็ค่อยกด ulti ทีเดียวครับมันจะเป็นการต่อยแบบเร็วขึ้นกว่าเดิมก็คือเพิ่ม boost เรื่องของค่าพลังไปนั่นแหละมันเลยทำให้ไซตามะชุดนอนเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆเลยครับถ้าใครที่อยากจะเปิดหาเป็นตัวแรกเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วเพราะว่ามันไม่ต้อง combo อะไรเยอะเลยครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเล่นตัวละครที่มันเพิ่มสูงขึ้นมาอีกนิดนึงที่แบบเออมีการ combo หน่อยเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของโซนิกความเร็วเสียงที่ไม่ใช่ร่างที่เป็นนักโทษนะครับมันจะมีทั้งหมดสองร่างนะโซนิกความเร็วเสียงเนี่ยแล้วรู้สึกว่าจะมาเป็นตู้ limited ด้วยในช่วงเกมเปิดนะครับก็คือร่าง villain แบบร่างธรรมดาเลยที่ใส่ชุดดำอะครับมีผ้าพันคอกับอีกร่างหนึ่งก็เป็นร่างนักโทษไอ้ร่างนักโทษเนี่ยผมไม่เคยเล่นก็จะไม่พูดถึงแล้วกันก็จะพูดถึงแค่ร่างที่แบบเป็นใส่ชุดผ้าคลุมนะร่างนี้เนี่ยความสามารถหลักๆเลยก็คือจะเน้นในส่วนของการโจมตีด้วยความเร็วนะครับผมชอบตัวนี้ในเรื่องของการ dash แล้วก็เข้าไปโจมตีนั่นแหละครับเพราะว่าในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการเก็บเกจดาวกระจายของตัวโซนิกความเร็วเสียงเนี่ยคือจะเน้นหนักไปในเรื่องของการแบบตีธรรมดาซะมากกว่านะครับก็คือตีเพื่อที่จะเก็บในส่วนของดาวกระจายนั่นแหละคือเก็บให้มันครบทั้งหมดสามดาวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะตีเร็วขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันเก็บครบสามดาวปุ๊บแม่งตีเร็วมากเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรากด ulti ซ้ำไปอีกทีนึงเนี่ยไอตัวโซนิกความเร็วเสียงตรงนี้ครับมันก็จะทำ damage แรงมากแต่เราก็ต้องมานั่งเก็บดาวใหม่นะหลังจากที่กด ulti ไปแล้วนะครับซึ่งมันก็เสียเวลาตรงนี้นิดนึงถ้าเกิดว่าโดนเคาน์เตอร์หรือว่าโดนขาด skill อะไรนิดหน่อยเนี่ยโซนิกก็อาจจะร่วงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโซนิกเนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ เพิ่มในเรื่องของการ combo ขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นแบบว่าตัวละครฟันเร็วๆ หรือมีการกระโดดมากขึ้นเนี่ย ก็ใช้ตัวโซนิกความเร็วเสียงไปก็ได้ครับ ที่แนะนำเนี่ยมีทั้งหมด สอง ตัวละครตัวนี้นะ ในส่วนสายฟรีและก็สายเติมนะครับที่คิดว่าเล่นง่ายที่สุดแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะเหมาะกับทางสายเติมเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวสายเติมเยอะเนี่ยผมก็จะแนะนำได้นะ มันก็จะมีตัวละครที่เล่นอย่าง Silver Fang แล้วก็ทางฝั่งของ Atomic Samurai Atomic Samurai เนี่ยผมข้ามเพราะว่าในเซิร์ฟ CBT เนี่ยผมไม่เคยเปิดได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยไม่สามารถรีวิวได้และมันก็เล่นยากด้วยนะ ฟังจากปากหลายๆคนมานะครับผม แต่ว่าก็ไม่รู้แหละ ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นแล้วมันเข้ามือก็ลองเล่นตัวนั้นก็ได้ครับ ส่วน Silver Fang เนี่ยความสามารถหลักๆเลยก็คือต้องเก็บเกจเหมือนกับตัว Sonic ความเร็วเสียงเลยครับ คือเน้นเก็บเกจตัวสีฟ้าๆเนี่ยด้านล่างนะครับให้มันครบสามชาร์จด้วยการโจมตีนะ คือจะเน้นหนักไปในส่วนตรงนั้นซะมากกว่านะครับ แล้วก็ทำการโจมตีแบบว่าเป็นระยะประชิดด้วยนะครับ คือจะเน้นในเรื่องของการโจมตีเร็วซะมากกว่า แต่ว่ามันจะมี combo นิดหน่อยนะครับ คือต้องเก็บหลอดและหลอดสีฟ้าเนี่ยมันเก็บได้จาก skill หนึ่งกับ skill สอง ซึ่งผมไม่รู้ว่า skill ไหนสัก skill นั่นแหละครับที่เก็บได้ แต่เรื่องของการตีธรรมดาเนี่ยเหมือนจะยังไม่เก็บนะ มันจะไม่เหมือนกับโซนิกนะครับ โซนิกเนี่ยตีเก็บดาวเนี่ยตีธรรมดาก็เก็บได้ต่อยแบบธรรมดานะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นแบบสาย combo หนักๆเลยเนี่ย Silver Fang ตอบโจทย์แน่นอนครับ แล้วก็มีหลายคนถามด้วยนะครับว่าทางฝั่งของเจนอสเนี่ยมันเล่นได้ไหม ก็เจนอสมีทั้งหมด สามร่างนะครับที่จะแนะนำจริงๆนะ ก็จะเป็นร่างทางฝั่งของ เอส อาร์ ที่ไม่ใช่ร่างที่เป็น R Mode นะครับ ร่างที่ใส่ชุดสีฟ้าๆนั่นแหละครับ ร่างนั้นนะคือไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่ามัน combo ยากนะครับผม คือต้องใช้ในเรื่องของการเข้าจังหวะ ก็คือเหมือนเราต้องโจมตีเป็นจังหวะนะครับ ตามที่มันบอกเพื่อที่จะทำ combo ได้ คนที่อยากจะกด spam skill รัวๆ หรือว่าสแปมปุ่มต่อยรัวๆอย่างเงี้ย เราจะเล่นลำบากมากขึ้น ส่วนถ้าจะเล่นเจนอสร่างอื่นเนี่ย ก็จะมีแค่ร่างเดียวครับที่เป็น เอส อาร์ ส่วนในร่าง เอส อาร์ เนี่ย อันนี้ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ใครจะลองไปเล่นดูก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเนี่ยน่าจะออกกันเยอะทุกคนอยู่แล้ว ส่วนร่าง เอส อาร์ เนี่ยร่างที่มันเป็นการแบบเปลี่ยนโหมดได้ ไม่ว่าจะเป็นระยะประชิดหรือว่าระยะโจมตีไกลนะครับ สามารถทำได้เนี่ยร่างนี้ถือว่าแจ่มแมวมากๆเลย ถ้าใครเปิดได้ก็เน้น สาม ตัวแล้วกันนะครับเจนอส เอส อาร์ โซนิกความเร็วเสียง แล้วก็ไซตามะชุดนอนนะครับ สามตัวละครตัวนี้ถือว่าเบิ่มๆเลย ส่วนตัวอื่นที่ยังไม่พูดถึง ไม่ว่าจะเป็น King Zombie Man จักรพรรดิเด็กหรือแฟลชความเร็วเสียง อะไรพวกนี้นะครับ ผมยังไม่ทราบว่าจะเข้ามาหรือเปล่า แต่มันมีให้ลอง test อยู่ในพวกกิจกรรม หรือว่าพวก quest รองอะไรพวกนี้มีให้ test ตัวละครอยู่นะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ถ้าตัวละครมันเข้ามาให้เปิดตั้งแต่ตอนเกมเปิดแรกๆเนี่ย ผมก็มองว่าซอมบี้แมนก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราควรเปิดหาเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ